สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Rally One นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมแข่งรถ Rally ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับกราฟิกในเกมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะจุดที่แตกต่างจากเกมขับรถเรลลี่อื่นๆเนี่ยครับส่วนตัวคิดว่ามันบังคับง่ายแล้วก็มีไนโตรหรือไนตัสด้วยนะครับเวลาที่เราเล่นไปเรื่อยๆรอปลดล็อกฟังก์ชันนะ นี่ครับเนี่ยพอบอกบังคับง่ายมามันจะเริ่มเลี้ยวยากแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นการเล่นโหมดเนื้อเรื่องปกตินะครับมีโหมด multiplayer ด้วยนะครับสามารถแข่งกับผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะครับ โอเค เก็บคะแนนก่อนไม่ใช่คะแนนดิเวลา โอ้โห my god มาครับ ฟึบ ขับได้แบบค่อนข้างสวยงามนะตามท้องเรื่องเลย ฟึบเลี้ยวครับ โอเค เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีสรุปคะแนนนะเราใช้เวลาไปประมาณห้าสิบห้าวินาทีนะครับ level up เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมกดรับของรางวัล อันนี้ก็จะมีสรุปคะแนนนะว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นการเล่นตัวโหมดเนื้อเรื่องปกตินะครับ พอเล่นโหมดเนื้อเรื่องเรียบร้อยนะครับมันจะมีโหมดเนื้อเรื่องด่านอื่นๆนะครับมันจะเล่นเป็น stage ไปเนาะ เหมือนด่านเดียวกันนะแต่ตรงเนี้ยจะเป็นการแข่งเรลลี่แบบฝนตกนะถ้าผมดูไม่ผิดเมื่อกี้นะครับมีเกี่ยวกับฝนมาเกี่ยวข้องด้วยนะเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปท่านผู้ชม ไปครับผม อือหือเอาลืมกดคันเร่ง ไป โอ้โหเต็มจอเลย กราฟิกสวยนะแต่อาจจะยังไม่สวยที่สุดนะครับนี่เวลาที่วิ่งแบบถนนที่เป็นแบบนี้ด้วยนะมันค่อนข้างลื่นเลยนะ โอ้ my god โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอ้ my god ยาวไปครับ ฟืบ โอเค เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว เข้ามาแล้วโอเคครับผม ฟืบ โอเค วิ่งยาวไปเลย นี่แน่มาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับเข้าเส้นชัยนะ ให้สามดาวเหมือนเดิมนะห้าสิบหกวินะน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเหมือนเอาคะแนนไปวัดกับบอทอะ เห็นไหมได้ที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของโหมดการเล่นกับผู้เล่นอื่นกัน มากันแล้วนะครับอันนี้จะเป็นโหมดออนไลน์เล่นกับผู้เล่นอื่นที่เป็น multiplayer เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ไปครับ รถเราแรงกว่าเหรอ ช่วงแรกมันจับคู่บอทให้ผมปะเนี่ย โอ้ my god ตอนแรกบอกเล่นง่ายเพราะเจอโค้งแบบนี้แบบเปลี่ยนคำพูดได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าไอ้ที่คนที่เล่นกับผมนะตอนนี้มันยังไม่ใช่อาจจะยังไม่ใช่คนหรือว่าผู้เล่นจริงๆมั้ง คิดว่านะเพราะว่ามันเข้ามาเล่นแมตช์แรกไงไอ้โหมดออนไลน์เนี่ย ไปครับ วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลย มาครับมาแล้วโอ้โห เฮ้ยเขาแซงถ้าเขาแซงนี่เขาเป็นคนนะแต่ถ้าเขาโดนผมแซงนี่เขาเป็นบอท <laughs> ว่าไป โอเค เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยพนม เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงเส้นชัย เบียดไว้ก่อนเบียดไว้ก่อน <laughs> เขาจะขึ้นแซงนะ อ่าช่วงล่างเริ่มจะไปแล้วนะครับแล้วชนะว่ะ ชนะแบบเฉียดฉิวนะ นี่ชนะแบบนิดเดียวนะนิดเดียวเขากำลังตามเรามาอยู่นั่นเอง อืม ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ รับของรับของนะครับ นี่อันนี้เหมือนยังเป็นอ่าโหมดการเล่นแบบนี้นะครับ โหมดการเล่นตัวนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวกดซ่อมรถก่อน ทำการซ่อมก่อน โอเค คือพวกรถมันจะมีการเสียหายด้วยนะครับตอนที่เราวิ่งนะโหมดออนไลน์จะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีจำนวน player แสดงที่เป็นสีเขียวๆอยู่นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่า player นั่นเองผู้ชมครับกดเข้ามาแล้วนะครับเราต้องเลือกนะว่าเราจะเล่นรถประเภทไหนนะครับในช่วงแรกเราก็เล่นได้แค่รถคลาสสิกทั่วไปเนาะมันจะมีคันที่ล็อกอยู่แล้วก็คันที่เล่นได้นะครับ ผมเลือกคันนี้สมมติว่าผมเลือกคันนี้ กด next เลย นี่ครับแล้วกดแข่งไปทีนี้นะครับระบบจะทำการหาผู้เล่นให้นะครับทำการ search แบบนี้นะมันไม่มีโหมด invite ที่สามารถเชิญผู้เล่นตรงๆได้นะ เออตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่านะที่เราเล่นด้วยนะครับเพราะว่าตาแรกที่เราเล่นรถอีกคันหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็นบอทนะ เวลาที่เรามาเริ่มเกมแบบนี้ครับนี่มาแล้ว เรามาดูกันมันจะมีการออกตัวแบบนี้ด้วยนะ นี่ นี่ แล้วเนี่ย มันใช่ผู้เล่นจริงเหรอผมออกตัวแซงตลอดเลย โอ้คันนี้ขับยากมากคันเมื่อกี้ขับดีกว่าเยอะเลยอะ แต่คันเมื่อกี้มันล็อกไปแล้วอะแต่คันนี้ออกตัวดีมาก แต่ตอนเข้าโค้งเนี่ยสู้คันเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ โอ้ my god หรือผมเลือกรถผิดมาขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ไปไปไป โอ้ยมันเข้าโค้งยากมากไอ้คันเมื่อกี้เข้าโค้งโคตรง่ายเลย แต่คันนี้ออกตัวแบบเร็วนะ เนี่ยเข้าโค้งหลุดจะหลุดโค้งอีกละ อืม ทีนี้เดียวก็จะได้เส้นชัยแล้วไป ยาวไป โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อืมจะชนเราละจะชนเราละ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับได้ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคและค่อนข้างตอบโจทย์อยู่ เนาะ นี่ครับเลเวลสามแล้ว เดี๋ยวทีนี้เรามาดูภายในเกมกันบ้างนะครับว่ามันมีโหมดอะไรบ้างปรับแต่งอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับ โหมดการเล่นหลักๆนะที่เจอนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แล้วค่อยเล่นไปนะมันจะมีปลดล็อกไป นะในด่านแต่ละด่านมันจะมีด่านย่อยๆข้างในอีกทีนึงนะครับ อย่างเช่นด่านหนึ่งที่เราเล่นมันกลับไปไม่ได้แล้วมันจะมีสองด่านย่อยอะไรแบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดออนไลน์เล่นตามประเภทรถนะครับ ถ้าเรามีเงินนะครับเราก็สามารถปลดล็อกพวกนี้ได้นะครับมันต้องใช้สกุลเงินตัวนี้นะครับ โอเคเนาะ อ่าแล้วนอกจากนี้นะครับก็มีตัวโหมด game pass อ่ายังไม่มาอีเวนต์ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แข่งนะครับพวกแชมเปี้ยนชิพต่างๆเราสามารถเข้าไปเล่นรับของรางวัลของรางวัลกันได้ อ่าตรงนี้นะก็จะเป็นพวกของต่างๆนะครับ ส่วนการแต่งรถน่าจะอยู่ตรงนี้นะเข้าไปเลย เอ่อเลือกรถมาสักคันหนึ่ง ต้อง unlock ก่อน เราต้องมีเงิน unlock ด้วยนะครับ เหมือนตอนนี้เราคือเราไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเราไม่สามารถ unlock อะไรได้ นี่ต้องรอเวลา cooldown นะถึงสามารถทำตรงนี้ได้นะครับเวลาหมดนะเอาไปใช้แล้วแบบเวลาหมด คือต้องค่อยๆเก็บเงินนะครับมาถึงสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้แล้วก็ unlock ได้ อ่า รถมันก็มีหลากหลายประเภทนะ กดดูได้นะครับแต่ กดใช้ไม่ได้นะ อืม ดูโบนัสดิ ไอ้ เอามาแข่งเรลลี่เหรอ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนาย เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เกมเนี้ยก็มีข้อดีนะครับผมก็คือไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่นะครับแล้วก็มือถือสเปคต่ำๆกลางๆคิดว่าน่าจะเล่นได้นะระบบในเกมไม่ได้เยอะแล้วก็ซับซ้อนจนเกินไปนะครับการบังคับรถก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมที่เล่นเกมรถมาหลายเกมแล้วค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเกมขับรถนะ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นส่วนการตั้งค่าอยู่ด้านขวาล่างนะครับ เรามาที่การตั้งค่ากราฟิกก็คือเมนูนี้นะครับ มันจะมีกราฟิกคุณภาพนะครับตั้งแต่ normal high แล้วก็ ultra นะครับ frame rate อยู่ที่ สามสิบ กับ หกสิบ ตรงนี้ลองปรับดูนะครับมือถือท่านไหวแค่ไหนก็ลองปรับดูเนาะการบังคับนะครับก็มีเนาะ manual auto นะครับพวกนี้ปุ่มต่างๆลองปรับดู นะครับปรับมงปรับปุ่มพวกนี้สามารถเซตได้เช่นกันเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ